เจ้าเฮ็ดหยังสะชวนวันทองกินมานี่
มีแต่หมักถั่วกับกับปลาเนาะ
อ๋อเจ้าบ่โชว์สิมือ อ๋อคติอยู่บ่ ไปพูดบ่เอาไปให้พูดบ่ โอ้ อันนี้คือเขาทาที่เนอร์ใช่บ่นี่นะแล้วก็สีทับทับทมบ่
โอ้ตัวนี้เนื้อไหม้มันแดงเด้ ตัวนี้เนื้อไหม้มันแดงเขาทาสีใสมันก็แดง
เอ้า เอ้า
บัดตัวนั้นเนื้อไหม้
เวลาติดมันสิบ่ เป็น
บ่คือกัน
เนาะ แล้วก็เอาสีสีเขาทาน่ะมันสิเป็นสีเดียวกันเลยเด้
แม่นสีแดง ค่ะ
บัดเบื้องนี้เป็นสีต่าง
มันคนละสีไหมอันนี้
บ่ เอ้า คือสีอันเดียวกันเลย
สีอันเดียวกันของเดียวกัน
สีปองอันเดียวกัน
ก็เป็นแบบนี้
มันขึ้นน้ำหนาใหม่ หนาใหม่มัน
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวกับไม้เด้เกี่ยวกับสีเนาะไอ้เนาะ
ตัวนี้มันเป็นสีแบบเคลือบซื่อๆเลยตัวนี้
อืม
ของเราว่าอยากได้แบบมันเป็นลายใหม่เลยเขาก็ได้เอาสีมันมาทาใส่ มันก็เป็นลายใหม่
อืม อ่า กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้าดุง เอฟ ซี ที่หักแพงทาง ซองสบุญบรรณาในมื้อนี้เนาะ กลับมาพบพ่อในมื้อนี้ให้พี่น้องไอ้ทางสบุญกะ มาทางเฮือนมีตู้คำเนาะ โดยมาเบิ่งเยี่ยมยามทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ เฮือนของมีตู้คำแหละเนาะทางสร้างเปลี่ยน กับสร้างวันทองพี่น้องเอ้ย โดยหลังจากที่เพิ่นได้ เขาวันดีว่าเรียกว่า ได้แต่งแต่งแต่งงานเมื่อนั้นหันเนาะมากับบ่พ่อเพิ่นมาวันนี้ ได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้บ่เนาะทางน้องๆเพิ่นเขาไม่ประมาณยังบ่ได้มาได้ไปจักเนาะ สามมื้อ สามมื้อสามคืนเพิ่นบ่ให้ออกจากบ้านพ่อพี่น้องเอ้ย โดย วันหน้าเดืองซีดบ่ได้จักเนาะหน้าตา เขาไม่ประมาณ ปล่อยสร้างเปลี่ยนอยู่คนเดียวเงางอยแล้วเรา กะเงื่อนของมีตู้ข้ามนี่ก็ใกล้กันแล้วให้พี่น้องเลยใกล้จอขามาแล้วเนาะยังเหลืออีกบ่หลาย วันนี้ทางสร้างเพิ่นดำเนินการเฮ็ดหยังเนาะคือ กินแบบคิวๆให้พี่น้องเอ้ยทาสีบ้านบ่หรือว่าอีกจังใด อืม นี่ก็ หัวลมวยๆมาแล้ว เสียงก็แหมๆเป็นหวัดเป็นไอ โอ้ เอาเงินบางซานเนาะ โอ้ย อ่าสบายดีเด้อทั้ง โอ้ยไปใส่น้อง
ไม่
สบายดี จะไปใส่
นะบ่ได้ไปไส
โอ้เห็นหน้าเห็นตาเขาไม่ประมาณนี่ ฮะ ไม่เฮ็ดเรียกตั้งแต่เมื่อไรน้อง
มาเนี่ยประมาณสามสี่มื้อนะ
สามสี่มื้อโอ้ตาเกินได้เติบเนาะ นอนดึกบ่
บ่ได้เลิกปานใดแปดเก้าโมง
ไปกับหมู่ก็นอน
โดย
โอ้คือวงตาคือลำ <laughs> แม่นว่า
มันนำแต่โดนแล้วตั้งแต่ช่วง ใกล้สิฮอดมื้องานบ่ได้นอน
ไม่ได้นอน
โดย
จะคืนไม่ได้นอนมื้องานนะ
อืมแต่ก่อนเมื่อบ้าน แล้วก็มาแต่บ้านก็มา
อ
เฮ็ดเวียกแล้วก็
ืม
อันนี้ก็เลยบ่ได้นอน
ไปนอนสองสามมื้อเมื่อยเนาะ
แม่น
สิไปไสนี่
อ๋อบ่ได้ไปไสเอาล็อกสว่านออกมาไว้
โอ้เอาหลอกสวาน
โดย
เฮ็ดหยังคือคิวๆทาสีบาน
ทาสี โดย
อืม สิติดบานก่อนบ่จังทาสี สีบานนี่มื้อไรท่านไอเปลี่ยน ลงลงสีนี่
สีหมอ
โดย
ยังได้เป็นมืออื่นนะสิท่า กันเปื่อนก่อน
ห้องพื้น
ทาห้องพื้น
อุ้ย
กันเปื้อน
ห้องพื้น
ท่อห้องปืนก่อน
<laughs> ทาสีขาวห้องพื้นก่อน
โดย
เออ
เก็บสีใหม่ไปนะ
เก็บสีใหม่ไปก่อนเนาะ อืม
ลงสีห้องปืนนะจะเอาสี
โดย เดี๋ยวอื่นสีลงสีเดี๋ยวจังเขาทาสีบานยังตั้งไว้มันแห้งนะทาสีแล้วเดี๋ยวเขาจังติดเนาะ
แม่น
โอ้ โดยโดย อ่า ได้ยังกันกินแต่ตอนเที่ยงนี่
โอ้ยเมนูว่าปิ้งปลาตำบักทั่ว
โอ้ แต่แซ่บไปได้ปิ้งปลามาใช่นะ
บัดนี้อาจจะหม่ำเอาให้
เราไปไปตึกบ่
บ่ ผู้วงเพิ่นออกไปอันนั้นไปขอทานช่วยแม่เฒ่าสาวผู้ใดอาจจะหม่ำเราออก
อืม
กับหัว
กับมักถั่ว
โดย
ถั่วให้เนาะตำ
แม่น
สีมือน้องผู้บงบ่ เป็นอะไรสีมือไม่คั่วไม่เข้มก็ว่าหวานบ่ <coughs>
ตีบ่ได้เลยเข้ม
เออเข้มเข้มก็ว่าหวานช่วงนี้ยังใหม่เด้ยังบ่กล้าติ เลย เนี่ย
อยู่รถไฟไปที่
อยู่โดนไปให้กินกับบ่แซ่บว่ะไปซั่นว่าเจ้ากะ
ฮะ
เจ้าน่ะคือกันบ่
เออสมต้นเสมอปลาย
สิมือต้นสิมือปลายบ่เข้มก็ว่าเข้มนั่นเนาะ จางก็ว่าจางนะสิว่าอันสิมืออันบัดอยู่ห่างไปมาอันยังแรกๆมาเฮาบ่เฮามาเฮานางฟ้าบ่ บัดโดนๆไปว่านั่นแน่มันว่าผีเพิ่นว่านะ โอ้ ตั้งตรงสีบานประตูเมื่อเจ้าตั้ง
อาจจะสร้างเขาเจ้าซ้ำเวียกเขาเจ้าอยู่ในเมืองพุ่นเด้
เอาสร้างในเมืองบ่มา
สร้างอันเบิ่งหว่านี่
ช่างมึงว่าเมื่อกี้นี่บ่
แม่นอะไรอยู่เบิ่งหว่าตัวเนี่ยมันพวกก็มาเฮ็ดสุดแล้วน่ะ บอกเขาเจ้าเคยเฮ็ดอยู่เรือนนั่นแหละ
โอ
เพิ่นอยาก้ซ้ำเวียกเพิ่นอยู่ในเมือง
ช่างบึงว่าชื่อสร้างมันอะไร
ชื่อชื่อไอ้ล่ากับอันไอ้ทาเนี่ย
โอ้คนเราสร้างกินนี่กับบึงว่ากินนี่กะ
อ่าอ๋อ
อืมอาจจะฮู้จักกันจังเนาะ
เอาจะปลูกเรือนหลังนั้นบ่ เอาหลังนี้
นี่แหละเพื่อนของเอื้อยเพิ่นนี่เพิ่นว่าทางอ้ายเรายังให้เฮ็ดทางนี้ก่อนบัดนี้เราก็ได้เอาสร้างนั้นมาเบิ่ง
เออ
ยังลมราคากันยังบ่ตกแต่งประเทศเฮือนสองชั้น
เออเรือนสองชั้น
โดยหลังเฮือนมีตู้นี่แหละ
เออ
ว่า
ก็ดี
โดยแล้วก็สร้างมุงวะคือกันเพิ่นเฮ็ดงานก็หลายอยู่แถวมันมามากับแม่นเพิ่นเบิดเฮ็ด
เออ
โอ้เพิ่นยังคาเวียกอยู่
เออเพิ่นก็ค่าเวียกนะ
โดย
มาอาทิตย์หน้า
จักต้นอันเสาเฮือนเจ้า
สิบแปด
ป้า สิบแปดต้นนี่ เราเคยเฮ็ดแต่สิบสิบห้าฮอดสิบหกนี่สิบแปด
แปดพอจะซอยกลางๆเออกลางๆประมาณประมาณเมตรห้าสิบนี่แหละ
แบบ อืม โอ้
เขาจับน้ำหนักกลางๆเลย พอเสาทอง
โดย เฮ็ดเฮือนแบบไรไอ้ซองหรือว่าเอ้ยช่วงโมเดิร์น
เงินเงินอ่า เมืองอ่าเมืองทรงคุป
ชงกุ๊บ
นั่นล่ะอ่า
อืมคือในสิบแปดนี่มีทั้งของน้ำเพื่อนครัวอยู่นำกันเบิดเลย
เงินควรจะต่ออีกข้างนอกต่างหาก
โอ
มีแต่ห้องน้ำในห้องเดียวเอาแต่ห้องเดียว
้ ของ ของน้ำตัวเฮ็ดนี่บ่เกี่ยว
อันนี้บ่เกี่ยวอันนี้เป็นเรือนครัว
มีแต่เฮ็ดของน้ำอยู่ในบ้านน่ะต่างหาก
แม่น อ่า
อืม
น้ำนอกอะ
โดย หาเงินเก่งเนาะเจ้าสมผัวเมียกันเนาะ
โอ้ย <laughs> ช่วงนี้ก็ตั้งใจหา
<laughs>
ไม่ได้คอยเฮ็ดงาน
โดย อยากได้อยู่ข้างๆเจ้ายังบ่มีปัญญาซื้ออยู่ค่ะ <laughs> พอได้มาเป็นเฮือนใกล้เฮือนเคียงเฮือนเราสิบแปดต้น
เอายาเราอ่ะ เออ
เราสิตั้งนี่สิบแปดต้นเราอะ
ปาโถ
แต่กำลังกรุ๊บอีกแล้วมันสิบ่ใหญ่
ที่บ่
ป้าเนาะ
สิบสามสิบสามเมตรคูณเก้าจุดห้า
สิบสามเก้าจุดห้า
เออรวมทั้งหมดทั้งนอกอ่าอ่าสองเมตรตัวเฮือนเนี่ยสิบเอ็ดเลย
อืม โดย
แปดต้นเนาะโอ้เนาะ
คือเรารอถ้าทั้งสร้างบึงวะคือกันแต่ว่าบ่แม่นสร้างรถสร้างแอร์
บ่แม่นสร้างแล้วได้ไงเออ
คนละสร้าง แต่ว่าสร้างบึงวะกะหลายอยู่เนาะ
แม่น
ลายเออเมื่อวานไม่ลายนะ
เพิ่นไปเฮ็ดงานแบบในบกในเมืองนี่ก็หลาย
อันนั้นเขาเจ้าก็
เพิ่นเป็นนั้นเพิ่นส่วนหลายเพิ่นสิเฮ็ดงานเหมาในเมือง
อาจสิรู้จักกันนี่ได้บ้านเดียวกันเนาะ
เพิ่นเหมาแล้วเป็นในเมือง
โดย
แล้วก็เฮือนเขาเจ้าก็เมาแล้ว
อืม
เออรถแล่นมาซอย
โดยโดย อ่ะเนาะ
ตั้งตัวนั้นบ่คือตัวนี้ตัวนั้นบ่
ตั้งตัวนั้นได้เราจะเสานั่นขึ้นได้
อืม
ไปเดินเสาเอกบ่เท่านั้นนะ
แม่น
เอาขึ้นแล้ว
เออ
ตั้งแต่อาทิตย์แล้ว
เอาขึ้น
ไปก่อนแล้ว
<laughs> ตั้งแต่สองอาทิตย์แล้วทางนี้คือ
<laughs> เอาขึ้นก่อนเลย
เออ
<coughs> อืม
ก่อนเลย
แม่น
ส่งผู้เมียยังบ่มีลูกบ่เจ้า
ยัง
โอ
โอ้
อยู่กัน้จักปีแหละ
ปีปีปลาย
ปีปลายก็ยัง ยังไม่รู้นะเพราะว่าทั้งเพื่อสั่งเนื้อสั่งตัวหานู่นหานี่ก่อน
แม่น
ก็ไปกวดอยู่เพิ่นว่ามันว่าน้ำน้ำเชื้อบ่ค่อยแห้งนะ เออจะบำรุงก็ยังได้ลูกแล้วพออายุก็หลายแล้วเนาะ
อืม
แม่นแม่นอย่างน้อยเขาก็ยังมีหนึ่งยังมีสองเนาะ
เออยังบ่ได้ก็มีผู้สืบทอดครับ
แม่น
แม่น
ผู้หนึ่งก็ยังใครได้เนาะมีเพิ่นผู้หนึ่ง
คือเราได้หาเงินได้บัตรบ่เกิดว่าไอ้เจ็บแก่หรือเป็นแม่เขาก็บ่ฮู้ไผสิสืบทอดมรดก
แม่นล่ะ บ่ฮู้เนาะ แล้วก็มีผู้สืบทอด คนสองคน
เลย โอ้แต่ว่าอยากได้อยู่ไปกวดยังอยู่แต่ว่ายังบ่ได้
ยังได้
อยากได้หั้นแหละเนาะ
อืม
แล้วเดียวกับเฮาตอนนั้นแหละ
แม่น
เจ้ามีจักคนล่ะ
เฮามีผู้เดียวแต่
ผู้หนึ่ง
เอ่อ
หาจะได้สามปีสี่เดือน
สามปีสามปี
เอ่อ
ผู้หญิง
สามปีปลาย
สามปีไป แต่ก็วางแผนว่าถ่ายเพิ่นใหญ่สักหน่อยก็ว่าสิเอาอีกคนหนึงก็หยุด
บ่แม่นยังบ่ได้ก็สองคนก็
แม่น
โดยพังเบิ่ง
พอดีละ
เพราะว่ามีแต่ผู้เดียวเขาก็บ่ฮู้ว่า
เออ
สีหรือสิซัวนะ
แม่น
แม่น
อย่างน้อยก็มีอยากเอ่อมีเป็นเป็นหมู่เพื่อน
คำว่าที่ซัวก็ยังใครแน่เนาะกูให้เอื้อยได้ให้อ้ายได้ก็น้องได้ก็ยังเออ
ยังมีข้ออ้างเด้นี่ซัวก็เออเป็นของเฮาผู้เดียวอยู่แล้วอะนะ
เออ แม่น
แม่น
โน่
เลย
มีขอนั่นแน่ก็ยังใครเด้
อืม
เออไปมันก็เป็นแบบป้องกันความเสี่ยงได้เนาะ
แม่นแม่น
แม่น
เลย
บ่ฮู้ว่าอนาคต
อ่ะเนาะให้ทางว่าตรงนี้คุยกันกับทางว่าวแล้วก่อนมาเบิ่ง
เออ
แล้วก็รอถ่ามือตั้งอยู่รอถ่าสร้าง เป็นไดเนาะทางนี้สาวๆนี่หากกำลังสิมาเขาเบื่อบ่เฮ้ย
ก็ลาตีให้มาให้
<laughs> สบายดีน้อง
สบายดี
เลยเช็ดยังอ่ะนะ
ลาตีเพิ่นให้มาให้
ตอนนี้อยู่พุ่นบ่
เพิ่นสิแกงหน่อไม้บ่
ให้อยู่พุ่น ว่ามันแกงกระดูกบ่เลยนั่นแหละเห็นมันื
อ มบอกแกงละลายเด้อไอ้บุญฝากว่าสิไปฝากทองน้ำ <laughs> เจ้าเฮ็ดหยังสะชวนวันทองกินมานี่
มีแต่หมักถั่วกับกับปลาเนาะ
อ๋อเจ้าบ่โชว์สิมือ บ่คติอยู่บ่ ไปพูดบ่เอาไปให้พูดบ่
แม่
โอ้ มาเขาเบื่อให้ลาตี เฮ็ดน้อยๆเข้มๆเด้อตี เอ้าสีบานนี่คือบ่คือกันไอ้
อ่ามันออกสีแดงแบบนั้น
อืม อันนี้คือเขาทาที่เนอร์ใช่บ่นี่นะแล้วก็สีทับทับทมบ่
โมตัวนี้เนื้อไหมมันแดงเด้ ตัวนี้เนื้อไหมมันแดงเขาทาสีใสมันก็แดง
เอ้า เอ้า
บัดตัวนั้นเนื้อไหม
เวลาติดมันสิบ่ เป็น
บ่คือกัน
เนาะ แล้วก็เอาสีสีเขาทาน่ะมันสิเป็นสีเดียวกันเลยเด้
แม่นสีแดง ค่ะ
บัดเบื้องนี้เป็นสีต่าง
มันคนละสีไหมอันนี้
บ่ เอ้า คือสีอันเดียวกันเลย
สีอันเดียวกันของเดียวกัน
สีปองอันเดียวกัน
มันก็เป็นแบบนี้
มันคือน้ำหนาใหม่ หนาใหม่มันเป็น
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวกับไม้เลยเกี่ยวกับสีเนาะไอ้เนาะ
ตัวนี้มันเป็นสีแบบเคลือบซื่อๆเลยตัวนี้
อืม
ของเราว่าอยากได้แบบมันเป็นลายใหม่เลยเขาก็ได้เอาสีนี้มาทาครับ มันก็เป็นลายใหม่มันเองเลย
อืม ปกติที่เอื้อยถ้าไปนั่นซื้อสีมานี่ มันก็ไล่ตรงที่สีเขาออกมาเลยได้มันบ่ได้เกี่ยวกับไม้เลยเลย
อืม
อันนี้มันเป็นน้ำไม้เลยบ่
นี่ตัวนี้มันแลกเกิดบ่แม่นสแลก
โอ้
เราว่าอยากได้แบบสีเหนือใหม่มันเองก็
แต่ปกติหันทางเขาท่าน่ะจะเป็นสีนี่มันก็จะออกสีนี่เบิดกูอ่านเลย
เป็นแบบคือแผ่นทุกแผ่นเลย
แม่นแม่น
เป็นแบบเดียวกันเลย
ถ้าตัวหนึงเข้มตัวหนึงจางไปติดหน่อยก็
บ่เข้ากัน
บ่งาม
มันก็ตลกแล้วนะ เออ คือเขาเขาทาแล้วมันจะมีเบอร์ แต่ว่ามันไม่ได้ผสมแบบนี้นะมันจะเป็นอัน
บ่ตัวนี้บ่ได้ผสม
เป็นปงปงกลมเลยนะอันว่าเทรนเนอร์นะ
โอ้ตัวกลม
กลมคือขาทำขาได้เนาะ
อืมสแลกตัวนั้นตัวกลมนะ
แม่นทาแล้วมันจะออกสีอันคือว่าเขาอยากได้แบบนี้มันก็ออกแบบนี้จะได้แบบนี้ก็ออกแบบนี้เลยไม่ได้เกี่ยวกับไม้เลยนะ
อืม
เออมันก็แบบนี้เนาะ
สแลกตัวนั้น
อืม
สแลกเบอร์
ช่างก็สิเสียช่างแน่นอนเปลี่ยน
สแลกเบอร์เก้าตัวนั้น
แม่นแม่นเซเล็กเบอร์เก้าอะนะตอนนั้นนะโอเคน้องเอ้ยเอ๊ะนี่นี่นี่ หลังที่เขาทาป่ะนะมันจะออกสีนี้เลย ถ้าชิอันน่ะ
อืมสแลก
สี เบอร์เก้ามันสิเป็นตัวอังกฤษอันบงกลมคือเด็กศูนย์แต่ว่าแม่นเด็กศูนย์นั่นได้ก็ได้เก้านะ
ศูนย์เก้า
แม่น
เบอร์ศูนย์เก้าตัวนี้เบอร์หกตัวนี้
อืม
ตัวนี้ได้เกิดเบอร์หก
ตัวนี้คือทาเลยตัวนี้เนาะ
ตัวเขาทาเงา แม่นตัวนี้เขาทาเงา
แบบนี้นะพอเอื้อยซื้อเมื่อนั้นทางหนึ่งพันปลายบ่ แพงอยู่ตัวนี้ก็รุ่นดีแต่ว่ามันออกมามันสีออกมันมันบ่ได้คือเฮานั่น
มันมันออกตามสีใหม่เลยตัวนี้ใหม่สีใดมันเป็นสีนั้น
แม่น มันบ่คือน่ะสีเฮาผสมเทนเนอร์อะนะ
แม่นบ่มันบ่คือสีอันนั้นสแลก
อืม
คันสีสแลกมันเป็นสีเดียวกันเลยมันออก
แต่ฉันก็บ่ชื่อได้หน่อยเปลี่ยนเนาะ
แม่น เนี่ยให้เราสั่งมาใหม่บ่เลยบ่ใช่เราสั่งเอาสแลก
อืม
บ่เอาได้เกิดได้เกิดเป็นเงา
ตัวที่เอื้อยเว้านะตัวนั้นน่ะจะจะออกสีนี้เด้อนี่ สีสีเข้มเลย
เนาะ
สีว่ามันออกสี ออกมาท่าๆแต่ลำเดียวก็ยังนั่นนั่นทีนี้นะนี่ ดังที่เอื้อยเฮ็ดแล้วนี่ นี่มันสี
สีเกิด
เลย
เครื่องมัน
ถ้าสีเหือนกับแบบนี้ได้งาม
แมน
บ่คงไม่เท่าเราเอาสีสีฟ้าเนาะ
ครั้งแรกเอื้อยจะเอาสีนี้ได้ให้เราเราบ่เอา
อืม
เราเองจะมาสีขาวสามข้างใน
<laughs> เราจะได้สีฟ้าเราอะให้เราเบิ่งเท่าไหร่ก็จะได้สีฟ้าวันนี้ ก็ได้แบบ ถ้าเกิดเราก็ให้ซื้อมาแบบที่ไม่ตู้เรามักเลยได้ว่าสิเอาเท่าอมฟ้า แต่นี่ก็จะเท่าออกออกฟ้าได้นี่ก็เบิ่งเบิ่งก่อน แต่ให้เบิ่งที่นี่มันจะเป็นเท่าเลย ตัวนี้นะ นี่ตะกี้ก็จะเอาแบบนี้ให้เราแต่เราบ่เอาเราอะ แต่มันเป็นสีเทาตัวนี้ ตัวเราบ่บ่มักเราอะได้ตามใจผู้อยู่ อืมมีแต่เก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะทามันก็เปลืองสีซื่อ
แม่นถ้าเปิด
เอ่อ เพอสีตัวนี้มันจะออกตามไม้น้องเงินทองวันวะเนื้อเนื้อไม้เฮาเลย
สอง มันเป็นสีเงาซื่อๆสีเคลือบเงามัน
เออสีเคลือบเงา
แม่น
ถ้าเฮาเคลือบเงาแต่เฮาจังลงสีนั้นหันได้
อืม
แต่ว่าพอถึงแล้ว ถ้าเสียเวลาเนี่ยน่ะมันตัวนั้นมันก็โอเคเลยแล้วมันเป็นสีก็ทาก็งามเลยได้ตัวนั้นก็
หรือว่าคันเอาแสลงทาแล้วก็เอาแล้วก็ทาใส่มันก็เป็นเงา
อืม
แต่มันออกเหลื่อมๆอยู่
อืม
ก็ใหม่ตัวนี้มันเป็นจังได๋บ่เอาสีตัวต่างๆบ่เปลี่ยนสี
อืม แล้วเขาคิดว่าชุมเจ้าน่ะเอาสีมะสีน้ำมันทาจะเอา
บ่ คือคือไม้ซุ่มซุ่มพวกนี้นี่มันอยู่ในแต่ว่าไม้ตัวนี้มันอยู่ทางนอกมันอันนั้นเด้มันถูกแสงเด้ แบบตัวซุ่มนี่แบบตัวนี้นี่มันเต็งซุ่มนี่ไว้เด้แต่ตัวนี้มันอยู่นอกหมู่ มันอยู่นอกหมู่แล้วสีมันสิอันนี้กว่าเข้มกว่าเพราะว่ามัน
มันแห้งบ่
แม่น
เออ แต่ว่าตัวสีเฮาเว้านี่บ่เกี่ยวอะนะ
แม่นมันเป็นสีเดียวกันเบิดเลยตัวนั้น
ทาแล้วมันจะ แม่นสีเดียวหมดเลยถ้าเป็นแบบนี้เฮาก็มันมันก็บ่โอเคนั่นแหละ บ่แม่นคนกายมาได้เพิ่นสิถามช่าง
อืม
ช่างมาแต่บ้านใด
คันคันว่าคันว่าไม้มันเป็นสีเดียวกันแบบนี้เบิดนี่มันก็ไค
เออ ถ้าเป็นสีเดียววันนี้หั่นโอเคอยู่เป็นงั้นก็เป็นเดือบเป็นเงาไปเลย แต่บัดนี้บัด
บ่
เออพอทาไปมันตัวดึงแดงตัวดึงจาง
มาหยุดท่าเอาที่ก่อน
อืมหยุดทาไปก่อนถ้าว่าทางพามีว่าสิซื้อมาให้ใหม่แล้วก็ตัวนี้เขาเก็บไว้อย่างอื่น
บ่
แต่เพิ่นยังมีงบอยู่ เพราะว่าเมื่อนั้นหันว่าสิซื้อมาพร้อมกันกับสีทาเฮือนเลยบัดงบเฮาบัดเบิดตอนน่ะ ซื้อมาจากชุดชุดเดียวนี่บ่
โดย
โอ้ขายอยู่ชุดเดียว
ซื้อมาแต่ปองเดียวก็
อืม ตัวนั้นที่เป็นตังทางกลมดอกคือเสาเฮือนแหละ สัง ทางกลมแล้วก็มีสีมีที่เนื้อผสมอ่ะนะ
มันมัน
อืมที่หนึ่ง
เขาซื้อเขาซื้ออยู่อันดาหม่องทางแวะเฮือนพามีนั่นหนึ่งพัน หนึ่งพันห้าสิบบาทบ่
อืม
มีสามลิตรนะ
แม่น
สามลิตร
อืมแต่ตัวนี้บ่ฮู้เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้สามลิตรคือกัน
เพราะราคานะ
เอาราคาบ่รู้ คือกันตัว
อืม เพราะว่าเฮาบานประตูเนี่ยมันหน้าเดียวงามแต่เฮา ทาสีบ่งามมันก็มันออกมาเป็นสีแล้วนี่เนาะ
แม่นมันขี้ได้
จืดจะแล้วอยู่ สีแล้วถ้าพอเราซื้อเมื่อทาอยู่เฮือนก็สีอยู่นี่แหละ ถ้าจำบ่ผิดนะว่าพันหาบ่ได้ชุดนี้นะ แต่พอเราถ้าอันนี้ก็ใช้น้ำกันบ่
บ่บ่ได้ใส่
โอ้หรือมีแต่ถอกนี่บ่
เอามาล้างแป้ง ย้านแป้งมันแข็งก่อนเราสิใส่บัดหน้ามันสิแข็ง
อืม โอ้นี่คือน้ำ อันนี้คือน้ำยาล้างแปรง
น้ำเทนเนอร์
อืม
เทนเนอร์ผสมสี
เคยเห็นถ้าพอแล้วล่ะมีแต่ปองนี่แล้วก็ถอกทาเลย
แม่น
แล้วก็ทาออกมาก็เป็นแบบนี้แล้วนี่ แต่ว่ามันไม่ได้แดงแบบนั้น
อยู่ประมาณแบบนี้
แต่วันนี้ทั้งแม่แม่แล้วบ่มากก็เลยไปซื้อสีอันนะที่เฮาว่านี่มามาทามันแดงเข้มตัวที่เฮาให้เบิ่งกินนี่แหละเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮือนหลายหลังก็มีแต่เอาเบอร์เดียวนี่เด้
เนาะ
ได้เฮ็ดให้บานประตูเฮาก็เฮ็ดให้มันเวลาเฮาลงสีเดี๋ยวมันเฮ็ดให้เล่น อืม พามีฮู้เด้อบ่
โดย
เพิ่นว่าจังได๋ซะ เพิ่นว่าสิซื้อมาใหม่บ่
มามา
อืม โดย เอาพังเบิ่งซั่น เนาะ เพราะว่าถ้าไปก็สิเสียเวลาน้องเพิ่นท่าได้หมิ่นแทมเนาะ ถ้าว่านั่นก็สิซื้อใหม่ก็รอท่า
หนูยังเวียนหัว
ฮะ
หนูยังเวียน
น้องต้องใช้ผ้านั่นไหนอันนี้หั่น ตัวนั้นหันยังคิวคือกันตัวนั้นชุมเทนเนอร์ยังหมิ่นนั่นเนาะคิวแห้งกว่าตัวนี้แต่ว่าความคิวมันแตกต่างนะตัวนี้เฮาว่ามันมันแบบจี๊ดแบบ
เจอ
คือกาวตัวนี้
แม่นคัน
เนาะ
คันมันมาถือกับน้ำตัวนี้แฮ่งคิ้วแห้งกว่า
แล้วได้เอื้อนางอยู่พุ่นก็เป็นลมกินนี่
แสดงว่าคันคันสีนี่คัน มาผสมกับเทนเนอร์มันสิแห้งกว่าแลกเกอร์กิน
แม่น
แต่ว่าแลกแลกเกอร์เราผสมเทนเนอร์ใส่มันบ่แห้งปานใด
อืมต้องใช้ผ้าปิดหน้านำได้ทาสีนี่นะ
เนาะ
ยิ่งเอาไปทามึงกบนี่เบิ่งบ่เห็นเลยได้นี่
แม่น
สีนี่นะ
มันก็ อ๋อแบบนี้
มันแบบมันบ่เข้มมันเฮ็ดให้บ่ตัดกับบรรดาสีบ้านเฮาเลยบัดนี้
แม่น
จิตจะแล้วเลย เฮ้ยเนาะ เฮ้ยเริ่มเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วบ่
จักหน่อยเพิ่นจั่งสิเฮ็ด
น้อยไปไปกินอยู่บนน้ำกันเตาถ่านเออเตาถ่านเอาไป
อืม ไปปิ้งอยู่พุ่นบ่
แล้วก็
โอ้เตาเอาไปพุ่น
แม่น
ไปกินอยู่หม้องเดียวพุ่นนะบ่
เออ
<laughs> เนาะมันจะนั่นกัน
ไป
อืม นี่ก็ คือว่าปูกะโลแล้วแล้วนี่เนาะ
อืม ได้บ่ได้
คนลายง่ายแน่เนาะไอ้ที่ครั้งแรกว่าเช็ดทั้งพุ่นเนาะ
แม่น แม่นทั้งนี้เราจะเฮ็ดทางขาง
โอ้
ก็จะว่ายันบ่งามมาเฮ็ดทางหน้า
เฮ็ดทั้งข้างเลยมัน น้อย
เฮ็ดทาง
ลายง่ายไม่ทั้งพี่ สักขันนี่ไอ้ สามบ่
สองขัน
สองขัน อืม ยันละเพิ่นบ่ได้ถือบ่
แต่ว่าขันที่สามที่เฮาสิเทกันเปื้อนนั้น
โอ
แม่น้บ่ล่ะมันจะเป็นขันที่สาม
โดย
เพราะเฮาเทกันเปื้อนออกไป
อืม จะมาเพิ่นบ่ถือก็บ่เป็นหยังแต่ว่าบ้านเฮาชนได้เพิ่นอยากถือเรื่องบันได
อืม งานมีแนวบ่ดี
<laughs> เพิ่นจะเพิ่นอยากเฮ็ดให้ขี้อยู่ในบ้านเฮานะ
เป็นคู่กัน
ส่วนหลายเพิ่นก็สิเฮ็ด สามขั้น
โดยแต่ว่าตามรักกันก็สามคัน
สามขันขันหนึ่ง
อืม เฮ็ดตะกี้หันทั้งเคยเรามาว่าอยากเฮ็ดให้ทางนี้เนาะ ง่ายๆแล้วบัดนี้ แต่ทางนี้เราต้องได้ม้างตูบแล้วมันแคบ เลยพวกคุณเลย อืม โดย อ่ะ คือว่าใกล้เข้ามาบื้ออื่นหรือว่ามือลงสีเนาะ ทางเบิ่งหาทางนั้นสีแล่นเข้ามาเบิ่งนำ
สีของพื้น
อืม จะได้ห้องอันลงพื้นห้องพื้นก่อนเดี๋ยวจะลงสีแท้ จอกสียางยังบ่ฮู้เลย
เออยังขาดรุ่นอยู่
<laughs> ถ้ารุ่นสีอยู่เพราะว่ามันบ่มีเด็กตัวที่เราอยากได้นี่มันบ่มีหมายเลขพอเฮาซื้อมีแต่บอกน้ำตามหนาอันปกกันเจี้ยซื่อ ตัวที่เฮามีเด็กว่าเราบัดบ่เอา ถ้าว่ามันมีตัวเลขที่เอ็นว่าอันนั้นหันก็สิตรงปกอยู่เนาะ แหน่ให้พี่น้องเอ้ย กี้น้องเพิ่นว่าสิทาสีนี่ก่อนบัดทาแล้วมันบ่มันบ่ตามที่เฮาอยากได้รถเดี๋ยวเพิ่นโจะก่อนบัดนี้เนาะ ทางน้องพอมีว่าสิซื้อมาให้ใหม่ อืมอ่าอ่า เบิ่งนำกันพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย พอดีทั้งสร้างเราก็เฮ็ดอยู่สองคนเนาะสองลุงกับหลาน ยังอีกสีทาสีแล้วก็ติดบาน อาจสิมีเฮ็ดหยังต่อไปเราถ้าเบิ่งนำกัน เนาะเฮือนมีตู้คำ อ่ะ อืม โอ้ยทางผัวพวกเราเมียเอาปลาไปปิ้งพี่ปลาอยู่ทงยางพี่ โอ้ อืม <laughs> ไอ้เข้าใจว่าเมียไปปิ้งมานั่งถ่ากินไปแห้งนะเนาะ ว่าสิตาเขียว <laughs> ตาเขียวใส่เมียบ่แห้งนะ อ่าพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ ทางเฮาก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามทางสร้างเพิ่นมา บ่ได้ซื้อน้ำเย็นมาฝากเราซ้ำมื้อนี้เพราะว่าเขามาเผาเนาะเขามาพอดีนัดกับสร้างรถไว้ เลยเข้ามานี่เลย โดย อ่ะกันโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สีประมาณนี้ก่อนให้พี่น้องเลยโดย อ่าจะ ขอกล่าวว่าสบายดีเด้อ